พบกับหมอหมาพาชิลอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่องที่ว่า เราเนี่ยจะเปลี่ยนอาหารอย่างไรที่จะทำให้น้องหมาน้องแมวเราเนี่ยไม่ท้องเสียนะคะ ใครเนี่ยเคยเจอกันไหมคะว่าอยู่ดีๆเนี่ยเราเนี่ยให้อาหารน้องหมาน้องแมวมาเนี่ย ชนิดนึงเนาะแบบกินอย่างต่อเนื่องเลย แล้ววันนึงเนี่ยเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนละ เปลี่ยนปุ๊บอ่าท้องเสียปั๊บเลยเนาะ แล้วคราวนี้เนี่ยพอท้องเสียปุ๊บเราก็กังวลกระวายใจเนาะเฮ้ยติดเชื้อหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุเนี่ยก็ อาจจะมาจากการที่เราเนี่ยเปลี่ยนอาหารอย่างฉับพลันเนาะอ่าคราวนี้ทำไมล่ะทำไมเราเปลี่ยนอาหารแล้วน้องหมาน้องแมวเนี่ยอยู่ดีๆท้องเสียได้นะทุกคน เวลาที่เขากินอะไรไป นานๆเนาะมันไม่เหมือนคนเนาะที่แบบ อย่างคนเนี่ยกินอาหารเนี่ยเปลี่ยนไปแทบทุกวันเนาะแต่ว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยกินอาหารเป็นถุง เนาะก็จะกินแบบเออกินให้หมดถุงกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้เปลี่ยนอาหารบ่อย คราวนี้พอไม่ได้เปลี่ยนอาหารบ่อยกินแบบเดิมๆซ้ำๆๆๆๆเนาะ ในจุลินทรีย์ อ่าจุลินทรีย์เอนไซม์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะย่อยกันแบบเหมือนปกติซ้ำๆเดิมๆตลอด คราวนี้พอเราอยู่ดีๆแบบเปลี่ยนปุ๊บปั๊บเนาะ <laughs> แบบอยู่ดีๆเราเปลี่ยนปุ๊บปั๊บใหม่ใช่ไหมมันก็จะมีสารบางอย่างเนี่ยที่เฮ้ย เอนไซม์เราเอนไซม์ ในทางเดินอาหารจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารของน้องหมาน้องแมวเนี่ยเขางงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งใหม่ๆที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยพบเคยเจอเลยก็เลยทำให้แบบเกิดอาการแบบลำไส้แปรปรวนอ่าท้องเสียได้ก็ไม่ต้องตกใจกันไปนะทุกคนเพราะว่าจริงๆการเปลี่ยนอาหารแล้วท้องเสียเนี่ยมันก็จะ ค่อยๆคลายลงเนาะหลังจากที่เราเนี่ย ใช้ระยะเวลาเนาะในการที่จะปรับเปลี่ยนเนี่ย ระยะหนึ่งแล้ว อาการท้องเสียเนี่ยก็อาจจะหายไปได้เลย แต่คือคราวนี้ เราอาจจะทำยังไงดีที่จะป้องกันที่จะทำให้น้องเนี่ยไม่ท้องเสียระหว่างที่เปลี่ยนอาหาร แล้วเนี่ยวิธีการเนี่ยเราก็คือต้องอย่าทำให้ เอนไซม์และจุลินทรีย์ในลำไส้ของน้องหมาน้องแมวเนี่ย ตื่นตื่นตูมอ่าตื่นแบบตื่นเต้นตื่นตูมแบบเฮ้ยอะไรอ่ะอ่าดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำก็คือค่อยๆเปลี่ยนนะทุกคนเราเนี่ยเปลี่ยนอาหารเนาะก็คือเราก็ใช้ระยะเวลาเนี่ยอาจจะเป็นใช้เวลาสัก เจ็ดถึงสิบ วันเนาะใจเย็นๆเราก็เปลี่ยนทีละหนึ่งส่วนสี่ใน หนึ่งถึงสอง วันแรกเนาะก็คือทีละหนึ่งส่วนสี่เอาอาหารใหม่เข้าไปหนึ่งส่วนอาหารเก่าอีกสามส่วน ถัดมาวันที่สองวันที่วันที่สามวันที่สี่เนาะอ่าเราก็เราก็เปลี่ยนไปอีกสองส่วนสี่เนาะคือทานครึ่งหนึ่งละเนาะอาหารใหม่อาหารเก่า คราวนี้เราก็เปลี่ยนไปวันที่ห้าวันที่หกเนาะ เราก็เปลี่ยนเป็นสามส่วนสี่ อ่า คราวนี้อาหารใหม่จะมากกว่าอาหารเก่าแล้วแล้วก็ ถัดมาวันอาทิตย์หนึ่งพอดีเจ็ดถึงสิบวันก็ตามแต่เนาะก็เปลี่ยนไปครบทั้งหมดเลยเป็นสี่ส่วนสี่อ่าเราก็จะทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ของน้องหมาน้องแมวเนี่ย กับเอนไซม์ต่างๆเนี่ยที่เคยหลั่งเนี่ยก็คือไม่ตกใจเนาะก็คือค่อยๆเปลี่ยนไป อ่าหรือถ้าเราแบบอยากจะป้องกันได้อีกเพิ่มเติมอีกนะ ถัดมาอยากจะเปลี่ยนไวๆหน่อยแบบเปลี่ยนหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเร็วๆหน่อยเราอาจจะใช้ตัวช่วยนะเป็นพวกปรับสมดุลทางเดินอาหารอย่างเช่นพวกโปรไบโอติกต่างๆเนาะใส่ลงไปพร้อมกับอาหารที่เราจะเปลี่ยนอันนี้เนี่ยหรือก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยเรามีการปรับสมดุลทางเดินอาหารก่อนเริ่มตอนแรกๆเนาะก็ช่วยทำให้ ภาวะของ การเปลี่ยนอาหารแล้วท้องเสียเนี่ยลดลงไปได้นะทุกคนอ่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทริคดีๆถ้าใครอยากเปลี่ยนเร็วอ่ะใช้แบบคู่กับโปรไบโอติกถ้าใครแบบไม่อยากเปลี่ยนเร็วแต่ก็คือคืออยากเปลี่ยนแหละแต่ว่าไม่อยากให้น้องหมาท้องเสีย แต่ว่าไม่มีโปรไบโอติกแล้วก็ใช้วิธีการเปลี่ยนทีละส่วนทีละส่วนไปเรื่อยๆเนาะก็จะทำให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยไม่ท้องเสีย คราวนี้เนี่ยน้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยก็จะไม่ท้องเสียเวลาที่เปลี่ยนอาหารแล้วนะทุกคนอ่าถ้าใครชอบ ทริคดีๆอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะก็ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ถ้าใครอยากคอมเมนต์ในเรื่องของเรื่องอะไรเนี่ยมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนนะทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย